สวัสดีครับผม อันนี้ผมสั่งหน่อสับปะรดมาจากลาซาด้าครับ เป็นพันธุ์ปัตตาเวียครับผม เดี๋ยวลองมาเปิดดูกัน ของมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ดูจะเป็นยังไงบ้าง มาปลูก ที่ว่างๆในสวนนะ สั่งมา ราคาเขาขายเป็นชุดครับผม 10 หน่อ 80 บาท แล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ100สดดีครับ สั่งครั้งแรกครับผมยังไม่เคยสั่งเลยครับ ไม่เคยปลูกด้วย ดูจากสภาพหน่อใหม่ดีครับผม โอเคครับผม ใช้ได้เลยครับ หน่อสวยครับ ลองดูครับ ได้ครบตามจำนวนหรือเปล่าครับ 1 2 3โอ้นี่หน่อใหญ่ครับ 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห มีแถมด้วยครับ 1 2 3 4สั่ง 10 ได้มา 15 หน่อครับผมปลูกเสร็จแล้วครับผม ปลูกง่ายๆเลยครับ ขุดฝังแบบนี้เลย นะครับ ตามร่องว่างๆนี่ครับ ดูใน YouTube มาเขาบอกว่าปลูกง่ายครับผม มันปลูกกล้วย ผมก็ ขุดฝังเลย ลองดูครับผม เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งครับ มาดูกัน จะเป็นหรือจะตายครับ ถ้ามันได้ผลดีผมก็ จะสั่งมาปลูกอีกครับผม ทำที่ว่างๆเนี่ยครับ ร่องว่างๆจะใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวรอดูชุดนี้ก่อนครับ สัก1 เดือนนะ ก็จะนานอยู่ครับกว่าจะได้ผลก็อาจจะเป็นปีครับผม แต่ดูอีกเดือนหนึ่งถ้ามัน แตกใบดีเจริญเติบโตดี ก็จะสั่งมาปลูกเพิ่มครับผม